จากการขายใน Alibaba มา ห้า ปี ทางอาจินไตมีการเติบโตของการขายเพิ่มขึ้นจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปีแรก Alibaba กลายเป็นช่องทางหลักในการสร้างยอดขายของเซน โดยใน หนึ่ง เดือนเซนมี Enquiry เข้ามาเฉลี่ยมากกว่า สามร้อย ครั้ง ซึ่งบางวันจะมี Enquiry เข้ามามากถึง ห้าสิบ Enquiry ในวันเดียวกัน สวัสดีค่ะ ดิฉันเซนอาจินไตรัตนัง เป็นผู้ก่อตั้งและผู้บริหารบริษัทอาจินไตจำกัดค่ะ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ สินค้าหลักของบริษัทจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้ โดยที่เซนได้คัดสรรผลิตภัณฑ์ของสวนจากสวนของเซนเอง เช่นส้ม มะม่วง มะพร้าว เพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพพรีเมียมสำหรับลูกค้าค่ะ อาชีพแรกเซนเริ่มจากการให้บริการด้าน supply chain ระหว่างประเทศ ทั้งการ sourcing จัดซื้อจัดหาสินค้าตามที่ลูกค้าต้องการ และก็ดูแลเรื่องของโลจิสติกการขนส่งระหว่างประเทศ ได้ทำมาทั้งหมดเป็นระยะเวลา สิบเอ็ด ปี จากนั้นได้ขยับขยายมาสู่การสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสวนฝาง ที่กลุ่มลูกค้าหลักจะเป็นลูกค้าภายในประเทศ และมีการเข้าถึงลูกค้าต่างประเทศ ได้บางส่วนผ่าน trade show แล้วก็ผ่านโบรกเกอร์ค่ะ เซนได้ออกบูธใน trade fair ต่างประเทศมาประมาณ ห้า ปี ก่อนที่จะได้เข้าสู่แพลตฟอร์ม Alibaba มีลูกค้าเข้ามาเจรจาพูดคุยให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก แต่จำนวนที่ปิดการขายจริงๆแล้วถือว่าน้อยมากนะคะ เนื่องจากภายในงานมีผู้ค้าที่มีสินค้าประเภทคล้ายคลึงกันหลากหลาย ทำให้โอกาสที่ลูกค้าเพิ่งจะรู้จักเราปุ๊บปิดการขายปั๊บเป็นเรื่องยากพอสมควร หลังจากที่เซนได้เปิด Seller Account ของบริษัทในแพลตฟอร์ม Alibaba ได้ค้นพบว่าลูกค้าที่ทำความรู้จักและพบเจอกันใน trade fair นั้นอยู่บนแพลตฟอร์มนี้หลายรายมาก และเมื่อลูกค้าเจอบัญชีของเซนใน Alibaba ลูกค้าหลายรายทักมาว่าจำเขาได้หรือเปล่า และได้สั่งซื้อพร้อมปิดการขายเลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ Amazing มาก ทำให้เซนเข้าใจว่าก่อนหน้านี้ที่เสียค่าใช้จ่ายสูงในการออกบูธและไม่สามารถปิดการขายได้นั้น เป็นเพราะแบรนด์ขาดช่องทางในการสานสัมพันธ์และปิดดีลกับลูกค้าต่อนั่นเอง จากการขายใน Alibaba มา ห้า ปี ทางอาจินไตมีการเติบโตของการขายเพิ่มขึ้นจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปีแรก เซนเริ่มเปิดบัญชีแล้วก็สร้างตัวตนใน Alibaba เซนค่อยๆมียอดขายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้น Alibaba ได้มีบทบาทสำคัญสำหรับอาจินไตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นช่องทางหลักในการสร้างยอดขายของเซน โดยใน หนึ่ง เดือนเซนมี Enquiry เข้ามาเฉลี่ยมากกว่า สามร้อย ครั้ง ซึ่งบางวันจะมี Enquiry เข้ามามากถึง ห้าสิบ Enquiry ในวันเดียวกัน และยิ่งถ้าเกิดบางวันที่มีการ live streaming ผ่านช่องทางของ Alibaba คนจะเข้ามาดูมากถึง สองพัน ราย แล้วทักเข้ามาสอบถาม Enquiry อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนดูทั้งหมด ซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เลิศมากสำหรับ seller หนึ่งในออเดอร์ที่เซนประทับใจที่สุดจะเป็นออเดอร์จากลูกค้ายุโรป จากการไปออกบูธ Anuga FoodTech ซึ่งเป็น trade fair อันดับหนึ่งของโลก จัดที่ประเทศเยอรมนี ลูกค้าได้รู้จักอาจินไตจากบูธในงาน แล้วก็หลังจากจบงานไปลูกค้าได้ทักเซนมาใน Alibaba สรุปดีลแล้วก็มัดจำสินค้าภายใน ห้า นาที แสดงให้เห็นว่าหลังจากที่สร้างการจดจำให้ลูกค้าจาก trade fair แล้ว เมื่อลูกค้าเจอเซนใน Alibaba จึงทำให้ลูกค้ามั่นใจ ประโยชน์ที่ได้จากการเข้าร่วมใน Alibaba ที่เห็นได้ชัดเจนคือช่วยในเรื่องการปิดการขาย แล้วก็การสร้างการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ซึ่งหลังจากที่ลูกค้าได้พบเห็นเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ แล้วก็การที่ Alibaba มีการช่วยเหลือในการยิง ad โฆษณาให้ฟรีแล้วนั้น เมื่อลูกค้าพบเราใน Alibaba อีกครั้ง ลูกค้าจึงมีความเชื่อถือ และเชื่อมั่นในแบรนด์มากขึ้นยิ่งไปอีก สิ่งที่ทำให้เซนประสบผลสำเร็จบนแพลตฟอร์ม Alibaba คืออย่างแรกเลยคือต้องสวยค่ะ และต้องกล้า present ตัวเองในแบบที่จดจำ โดยที่ในรูปสินค้าจะต้องมีรูปเรา หรือต้องทำอย่างไรให้ลูกค้าได้จดจำตัวเรา อย่างที่สองคือรูปสินค้าก็ต้องสวย เพราะสินค้าที่ดูดี มันทำให้ลูกค้ารับรู้ถึงความพรีเมียมและความใส่ใจ เป้าหมายของอาจินไตในอนาคตนี้คือการขยาย scope ของแบรนด์ให้เป็น hypermart บนแพลตฟอร์ม Alibaba เนื่องจากว่าเซนไม่ได้มอง Alibaba เป็นแค่อีคอมเมิร์ซหรือหน้าร้านขายของอีกช่องทางหนึ่ง แต่ Alibaba เปรียบเสมือนโลกโลกหนึ่งที่เซนสามารถสร้างอาจินไตให้เป็นห้างห้างหนึ่งที่มีทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการได้ ซึ่งเซนมองว่านี่แหละคือแพลตฟอร์มคู่ธุรกิจของเซนเอง